สวัสดีครับน้องๆครับ อันนี้นะครับเป็นคลิปที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นข้อสอบภาษาอังกฤษสอบเข้ากพล่าสุดครับ ซึ่งพี่มนตรีได้นำมาแล้วก็ดัดแปลงนะครับ ไม่ให้โจทย์เหมือนทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการใช้ตัวเดียวกันในการทำข้อสอบนะครับ น้องครับบอกนิดนึงนะครับ ในการข้อสอบกพที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราเตรียมความพร้อมแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องแข่งกับใครเราแข่งกับตัวเราเองนะครับ และโดยเฉพาะภาษาอังกฤษบอกแล้วครับ ต้องได้ 50 คะแนนคือครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ตรวจข้อสอบของคุณนะครับ และพี่มนตรีบอกเลยว่า เวลาคุณมีปัญหาภาษาอังกฤษอะไรก็ตามตอนนี้นะครับ คุณอย่าไปเสียเวลา 1 ซื้อหนังสือที่อ่านแล้วสเปะสปะ 2 อย่าเสียเวลากับการไปนั่งดูคลิปอะไรไม่รู้ 2-3 ชั่วโมง ซึ่งมันไม่ใช่ข้อสอบนะครับ ที่คุณจะมานั่งเสียเวลากับมันนะครับ 3 คนที่มาเรียนกับพี่มนตรีถ้าพื้นฐานดีแล้วไม่ต้องมาหรอกครับ ยังไงก็คุณก็พอจะเอาตัวรอด แต่คนที่มาเรียนกับพี่มนตรีนะครับคราวที่แล้วที่มาเรียนก็คือคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยแล้วเขาก็ผ่านกัน ส่วนคุณที่ไม่มีพื้นฐานแล้วเกลียดภาษาอังกฤษมาก คุณมาเรียนกับพี่มนตรีนะครับ แล้วก็บอกนิดนึงว่าขอความขยันด้วยนะครับ เมื่อคุณเข้าใจและรู้แนวข้อสอบแล้วต้องกลับไปขยันด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ พี่มนตรีบอกเลยว่าคนที่มาเรียนกับพี่มนตรีนั้นโอกาสจะตกน้อยมากถ้าคุณขยันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้จำให้ดีว่าการศึกษาคือการลงทุน และการสอบกพนั้นถือว่าเป็นการลงทุนที่สำคัญมาก เพราะคุณต้องไปรับราชการชั่วชีวิต หรือไปทำงานหรือไปหน่วยงานไหนต่างๆ ก็ตามนะครับ ในราชการคุณต้องสอบภาษาอังกฤษ คุณหนีไม่ได้นะครับ หนีไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเงินทองบางอย่างคุณไปทำสุรุ่ยสุร่ายเสียมาเยอะและกับการที่คุณจะเลือกคนที่คุณจะฝากฝีฝากไข้ได้ ให้ความรู้คุณเพื่อให้คุณไปสอบผ่าน มาที่พี่มนตรีได้เลยนะครับ เรากำลังรอคุณอยู่ เอาละมาดูไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเวลาพี่สอนคุณนะครับ พี่มนตรีบอกนิดนึงพี่ไม่ใช้วิชาการนะครับ พี่ใช้เทคนิคนะครับ ในการที่ทำให้น้องเข้าใจง่าย ๆนะครับอ้าวดูครับ ในข้อที่ 1 คุณจำไว้เลยนะครับ <coughs> ในลักษณะข้อสอบประเภทที่เรียกว่า error analysis error analysis คืออะไรครับ เราไม่อ่านว่า error นะครับ error analysis นะครับ ตัวนี้เขาจะให้คุณ <coughs> ประโยคมา 1 ประโยค แล้วจะขีดเส้นใต้พร้อมกับเขียนว่า A B C D ไว้ให้คุณแบบนี้เห็นไหมฮะ เพื่อให้คุณหาตัวไหนว่าผิดนะครับ ในข้อที่ 1 นะครับ พี่มนตรีบอกเลยว่าการหา error นั้นจริง ๆ แล้วไม่ได้มีเยอะแยะไปหมด มันมีเทคนิคมีวิธีการหาครับ เป็นกฎของมันอยู่แค่ 15 กฎเท่านั้น ถ้าคุณมาเรียนคุณจะได้และคุณจะเข้าใจข้อสอบว่าไงคุณก็ต้องทำได้ แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่า 15 กฎใน error นี่มีอะไร แล้วคุณไปอ่านสเปสปะ คุณไม่มีทางผ่านแน่นอนนะครับ อ้าวดูครับ กฎที่ 1 เขาต้องการให้คุณใช้อะไรครับคำนามที่นับไม่ได้ ให้ใช้คำนามนับไม่ได้นะครับ กับ is จำไว้นะครับ สิ่งที่เขาต้องการคือ 1 เขาต้องการให้คุณใช้นามนับไม่ได้ นามที่นับไม่ได้ โดยการที่คุณต้องตอบด้วย is ครับ และคุณจำไว้นะครับ นามที่นับไม่ได้เราตอบด้วย is และมีอะไรอีกครับ นามสิ่งเดียว เห็นไหมฮะ นามสิ่งเดียว นามสิ่งเดียวนะฮะ นามสิ่งเดียว เช่น หมาหนึ่งตัว แมวหนึ่งตัวนะครับ ชื่อคนหนึ่งคนนะครับ อันนี้เราจะใช้กับ is จำไว้ อ้าวสรุปนะ นามนับไม่ได้ใช้กับ is ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นนามนับได้2อย่างขึ้นไป นามนับได้2อย่างนะครับ เราจะใช้กับ are เพราะฉะนั้นคุณต้องทราบด้วย สรุปอีกครั้งหนึ่ง นามนับไม่ได้ใช้ is นามหนึ่งสิ่งใช้ is ส่วนนามนับได้2อย่างขึ้นไปเราใช้กับ are โอเคนะครับ เรียบร้อยมาดูข้อที่1ครับ ข้อที่1เขาบอกว่า traffic แปลว่าการจราจร ถูกไหมฮะ การจราจรเรานับไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นนามนับไม่ได้ อะไรอีกครับเป็นนามนับไม่ได้ครับ oil น้ำมันนับไม่ได้ water น้ำนับไม่ได้ อะไรอีกครับ salt เกลือนับไม่ได้ อะไรอีกครับ pepper พริกไทยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เพราะฉะนั้น hair ผมนะครับก็ถือว่านับไม่ได้นะครับ ทำไมบางคนสงสัย เอ๊ะทำไมนับไม่ได้วะ ในเมื่อผมกูร่วงวันละเส้น2เส้น3เส้นเห็นไหม เขาฝรั่งเขาถือว่านับไม่ได้เหตุผล เวลาคุณเข้าไปในร้านเนี่ยไม่มีใครหรอกครับ ที่จะไปบอกช่างว่านี่ช่วยตัดผมให้ฉันสัก3เส้นสิถูกไหมฮะไม่มีครับ เพราะฉะนั้นฝรั่งเขาวางกฎอย่างไรเราต้องปฏิบัติตามเพราะเป็นภาษาของเขานะครับ เพราะฉะนั้นข้อ1ครับ traffic คือการจราจรนับไม่ได้ ต้องตอบด้วยคำว่า is ครับ แต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ are เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดคือข้อ B ครับ are ผิดต้องเปลี่ยนจาก are ให้กลายเป็น is จำเอาไว้ด้วย เรียบร้อย1คะแนนครับ1แต้มครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่2ครับ ข้อที่2 toothpaste พี่มนตรีเห็นว่า toothpaste พี่มนตรีรู้เลยว่าตัวนี้แปลว่ายาสีฟัน ยาสีฟัน นับได้ไหมนับไม่ได้ ตัวยาสีฟันนับไม่ได้ ยกเว้นจะไปใส่เป็นหลอดหลอดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อนับไม่ได้เสร็จปั๊บเห็นไหมคุณมาดูตัวนี้ฮะ for hotel guest เห็นไหมเห็นตัวนี้ไหม พี่มนตรีไม่สนเลย นะไม่สนเลยตัวนี้พี่มนตรีจะไม่ดูเลยพี่มนตรีจะดูยาสีฟันเป็นหลัก เหตุผลครับ ถ้าคุณเจอรูปแบบประโยคแบบนี้นะครับ toothpaste นามนับไม่ได้เสร็จปุ๊บมีแต่ว่ามีคำว่า for ติดมาเลย for อยู่ข้างหลังมัน หรือ in ก็ได้ หรือ on ก็ได้ หรือ at ก็ได้ อยู่ข้างหลังมันมาแบบเนี้ย แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่เกี่ยวในข้อสอบแน่นอนจำไว้นะครับ ไม่เกี่ยว ทีนี้มาดูต่อคือคำว่าในข้อ C เห็นไหมข้อ C คุณจะเห็นว่าคุณจะพบคำว่า are เห็นไหม เจอไหมคำว่า are นี่ไง โอเคไหมเพราะนั้นยาสีฟันเป็นประธานเห็นไหมครับไอ้ส่วนตัวนี้ไม่เกี่ยวแน่นอน เพราะมีคำว่า for in on at ก็ได้อยู่ตรงนี้อยู่ข้างหลังมัน เราไม่ต้องไปนับมัน เราจะนับแค่ตัวนี้อย่างตัวเดียวที่เป็นประธานจำไว้นะครับ เมื่อเป็นนามนับไม่ได้จะใช้ are ได้ไหมไม่ได้ครับ ข้อ C จึงผิดต้องเปลี่ยนจาก are ให้เป็น is ครับ เห็นไหมเพราะนั้นถ้าคุณอ่านแบบมามั่วๆอ่านให้ตายไปเลยนะไอ้ประเภทหนังสือไหนที่เขาโฆษณาบอกดีมาก best seller เป็นจิตวิทยาการขายพิมพ์เองขายเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปนั่งเสียเวลาเด็ดขาดนะแล้วอ่านกันเต็มไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเอาเฉพาะตัวสำคัญว่าถ้าเราจะตอบข้อสอบประเภท error เราจะต้องใช้เทคนิคกี่แบบ เราจะตอบข้อสอบประเภทไวยากรณ์ใช้กี่แบบ เราจะสอบข้อสอบประเภท conversation แบบไหนที่ควรจะใช้ในการสอบนะครับ และประเภท reading comprehension ใช้เทคนิคอะไรเราแปลไม่ออกบอกไม่ถูก จับแบบไหนในระยะเวลาจำกัดแล้วได้คะแนนด้วยนะครับ เอาละมาดูต่อครับ ข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 นะครับ <coughs> Mr. Lee is an excellent secretary อ้าว ข้อนี้พี่มนตรีบอกนิดนึงนะครับ พี่มนตรีบอกนิดนึง เป็นการใช้ A กับ an ฟังให้ดีนะครับ เป็นการใช้ A กับ an แต่ก่อนอื่นน้องๆนะครับ ต้องทราบก่อนว่า A กับ an ใช้อย่างไร ถูกไหมพี่มนตรีเขียนให้ดูนิดนึง เป็นเทคนิคเลยนะครับ <coughs> A A ใช้นำหน้านามนะครับ หน้านามหนึ่งอย่าง โอเคไหมครับ an ทีนี้ตัวพิเศษดูตัว an ตัวพิเศษนะครับ an ใช้นำหน้านามหนึ่งอย่างเหมือนกัน แต่นามตัวนี้แต่นามที่ an ไปอยู่ข้างหน้า นามที่ an ไปอยู่ข้างหน้า ต้องขึ้นต้นด้วยสระ ขึ้นต้นด้วยสระ สระมีอะไรมั่ง A E I O U ฟังให้ดี เราจะใช้ an ก็ต่อเมื่อนามตัวนั้น ซึ่งเป็นนามหนึ่งอย่าง ขึ้นต้นด้วยสระคือ A E I O U โอเคไหมครับ เช่นยกตัวอย่าง ถ้าพี่มนตรีให้คำว่าให้ตัวนี้คุณมาสมมุตินะครับ พี่มนตรีลบตัวข้างบนนะครับเพราะพี่มนตรีอธิบายไปแล้ว เอาละ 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 สมมุติว่า <coughs> พี่มนตรีพูดคำว่า Actor actor แปลว่านักแสดงถูกไหมครับ พี่มนตรีจะต้องใช้คำว่า an actor นักแสดงหนึ่งคน เหตุผลเพราะ actor ตัวนี้เป็นคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระอะไรครับ สระครับ เห็นไหมฮะ สระมีอะไรบ้าง มี a e i o u นามตัวไหนขึ้นต้นด้วย a นามตัวไหนขึ้นต้นด้วย e จำไว้เลยต้องใช้อะไร an เสมอ ต่อไปอีกหนึ่งกฎครับ an ใช้นำหน้า adjective ที่ขึ้นต้นด้วยสระ adjective ที่ขึ้นต้นด้วยสระ บางคนบอก adjective หนูไม่รู้อาจารย์หนูไม่รู้จักทำไงดีคะพี่มนตรีไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนพี่มนตรีจะค่อยบอกตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ บอกตั้งแต่ต้นเลยมีที่มายังไง เพราะฉะนั้นเอาดูข้อนี้เลยข้อ 3 are excellent ใช่ไหมฮะ excellent อย่างน้อยคุณก็ต้องคิดและสมมติคุณไม่รู้ว่าเป็นนามหรือ adjective สมมุตินะ แต่พี่มนตรีบอกแล้วว่าถ้าจะใช้ an นั้น ถ้าจะใช้กับนามนามก็ต้องขึ้นด้วยสระ ถ้าใช้ adjective adjective ก็ต้องขึ้นต้นด้วยสระเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะ excellent ขึ้นต้นด้วยสระคือ e ถูกไหมฮะ ดังนั้นข้อ A จึงผิดครับ เพราะต้องใช้คำว่า an excellent secretary โอเคไหมครับ เรียบร้อยนี่เป็นเทคนิคแบบเห็นปุ๊บทำข้อสอบได้ปั๊บนะครับ ต่อไปในข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4 คุณไปดูกริยาเลยเห็นไหมเขาเว้นช่องว่างไว้ช่องว่างนี่คือประธาน ส่วน are ตัวนี้เป็นกริยา เห็นไหม are ตัวนี้เป็นกริยา ถูกไหมเอาละเป็นกริยาแน่นอน พี่มนตรีไม่ต้องมาดัดจริตบอกว่า are เป็นกริยา verb to be นะมันเป็นยาอ่อนนะเอาทุกตรงนี้เอา manager เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้กับ are แสดงว่าประธานตรงนี้ต้องเป็น2สิ่ง2อย่างขึ้นไป ถูกไหมส่วนข้อ A manager คนเดียว ข้อ B a manager ก็คนเดียว ข้อ D the manager ก็คนเดียว ส่วนข้อ C ถูกต้องครับ เพราะ manager ลงท้ายด้วย s เห็นไหมครับ เป็น managers managers เห็นไหมครับ managers เติม s เห็นไหมฮะ จึงต้องใช้เป็นประธานในข้อที่ 4 ถูกนะครับ ตอบข้อ C นะครับ เพราะใช้กับ are โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ <coughs> ต่อไปข้อที่ 5 เมื่อมาถึงข้อที่ 5 นะครับจำไว้ด้วย ตัวที่เป็นตัวหลักสำคัญข้อที่ 5 คุณฟังให้ดีเลย ตัวที่เป็นตัวหลักสำคัญในข้อที่ 5 คือตัวนี้เขาต้องการตัวนี้ครับ each คุณจำไว้นะ ถ้าคุณเจอคำว่า each เนี่ยขึ้นต้นประโยคขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ตาม คุณจำให้ดี ฝรั่งเขาจะบังคับใช้เลยทางไวยากรณ์ว่า เมื่อเจอ each ขึ้นต้นประโยคมาปั๊บสิ่งที่เป็นคำตอบอันดับที่หนึ่งเลย คุณไปหา is ซะ is ไม่มีคุณก็ไปหา does does ไม่มีคุณไปหา was was ไม่มีคุณไปหากริยาเติม s ซะฝรั่งสั่งอย่างนี้เลย ถูกไหมเพราะนั้นคุณก็ลองไปไล่ตามที่พี่มนตรีบอกสิอ้าว each ขึ้นต้นประโยคถูกไหมครับ ถูกไหม กริยาคือตัวไหนเอามีอีกกริยาเติม s แล้วก็ 5 คือคำว่า has จะมีอยู่ 5 ตัว is has does กริยาเติม s was is has does กริยาเติม s was โอเคนะครับเอาละเต็มตัว นี่คือตัวที่ 5 each ขึ้นต้นประโยค ไล่ไปครับไล่ไปเรื่อยๆ ไปเจอ have เห็นไหมกริยาเขาให้มาเป็น have ถูกไหมครับ ไม่ถูกครับ เพราะกริยาที่ใช้กับ each นั้นต้องเป็นอะไรครับ เป็น has ถูกไหมครับ เพราะนั้นในข้อ 4 จึงผิด และต้องเปลี่ยนจาก have ให้กลายเป็น has ครับ นี่เป็นเทคนิคเลยนะครับเอาสมมุติข้อสอบข้อนี้แหละ เอาข้อเดิมพี่มนตรีเปลี่ยน choice เอาพี่มนตรีเปลี่ยน choice เปลี่ยน choice นะพี่มนตรีเปลี่ยนนะ พี่มนตรีเปลี่ยน choice สมมุตินะครับ เปลี่ยนจากตัวเมื่อกี้ให้กลายเป็นตัว R สมมุตินะครับถ้าคุณมีคำว่า each อยู่ สิ่งที่ต้องใช้กับ each คืออะไรครับ is ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้น are ใช้ได้ไหมไม่ได้ ก็ผิดเหมือนเดิม แล้วต้องเปลี่ยน are ให้กลายเป็นอะไรครับ is โอเคไหมครับ นี่คือเทคนิคอันชาญฉลาดในการทำข้อสอบครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในข้อ 6 ครับ